เดี๋ยวทำปกก่อน
ในก็มีชั้นในนะครับเกงขาสั้นเกงขายาว
เอาเข้ายังเข้ายังคุณลูกค้า
เอาไปเลยครับคุณลูกค้าถูกมาก
อ่าโอเคเข้าแล้วเข้ายังนะ โอ้คุณลูกค้ามาดูข้างหลังผมแล้วกันนะโอ้ อันนี้ผม คือผมถ่ายทอดสดช่วงพิเศษช่วงพิเศษช่วงพิเศษจริงๆวันนี้นะฮะวันนี้ เดี๋ยวผมแชร์ก่อนแชร์ก่อนเดี๋ยวไม่ทันนะไม่ทัน อ่ะน้องแอนดูนะน้องแอนคุณลูกค้าดูนะน้องแอนอาจารย์โอ้ยอ่าตื่นเต้นสุดๆกับช่วงนาทีทองนะฮะเดี๋ยวผมใส่แมสก่อนนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง ผมอยู่ห่างกลุ่มฝูงชนเอ่อก็เลยไม่ได้ใส่แมสทำหน้าปกเมื่อกี้อ่ะคุณโอเคได้ครับได้ครับขอบคุณครับ โอ้คุณลูกค้าวันนี้มาเยอะอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้า ตอนนี้ ตอนนี้คุณลูกค้าดูเองแล้วกันดูเองแล้วกัน อ่ะดูเอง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  โอ้ โอ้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 อ่าช่วงนาทีทองคุณลูกค้าช่วงนาทีทองอ่าช่วงนาทีทองนะจ๊ะเอามาถึงแล้วช่วงนาทีทองของห้าง Taweekit Supercenter กับเสื้อผ้าช่วงนาทีทองคุณลูกค้ากับการจัดรายการพิเศษเลยช่วงนี้นาทีทองสี่สิบเจ็ดบาท นาทีทองเขาทำอะไรกันเนาะก็ว่าคุณการเวลาก็ทำอะไรกันเนาะผมก็ ผมก็เพิ่งเห็นผมเพิ่งไลฟ์สดแม็กยีนเสร็จผมเดินมาเอ้าอะไรเนี่ยเฮ้ย เออเห็นไหมเห็นไหมโอ้ โอ้ผมเชื่อเขาเลยสนุกสนานดีคุณลูกค้าวันนี้อ่าเอาแชร์ไปแล้วคุณลูกค้าแชร์ไปแล้วแชร์ต่อๆกันไปนะครับเป็นคุณลูกค้าที่อยู่ที่บ้านได้เห็นด้วยนะจ๊ะได้เห็นด้วยว่าวันนี้ Taweekit Supercenter เขามีอะไรกันบ้างโอ้มันมากๆมันจริงๆผมผมไม่อยากจะเชื่อเลยผมจะพากมันขนาดนี้ใช่ไหม อ่าอ่าอ๋อหมดเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในให้ดูว่าเขามีอะไรกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโอ้อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรวมๆก่อนรวมๆก่อนโอ้โหโอ้ไอ้ คุณลูกค้าจนคุณลูกค้าจนโอ้โหเอา โอ้ ผมจะให้เว้นระยะยังไงเนี่ยคุณลูกค้าแต่อ่ะทุกท่านก็ใส่แมสด้วยแล้วกันเนาะใส่แมสใส่แมสอ่ะใส่แมสเว้นระยะก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับวันนี้ ก็ส่วนใหญ่ฉีดสองเข็มกันแล้วนะสองเข็มกันแล้วไม่เป็นไรคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับเนาะสองเข็มกันแล้วแล้วก็เออเขาเรียกอะไรนะเว้นระยะอาจจะไม่ค่อยได้แต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็น ใส่สวมหน้ากากอนามัยสวมหน้ากากอนามัยเพราะว่ารายการพิเศษช่วงนี้นะการพิเศษมากๆเลยนะคุณลูกค้าโอ้โหเยอะจริงๆเยอะจริงๆเยอะจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมตั้งกล้องหน้าให้ดูว่า อะไรกันเอ่ยสี่สิบเจ็ดบาทอะไรกันเอ่ยสี่สิบเจ็ดบาทโอ้ โอ้มา ถ้าภาษาภาษาลาวก็มากันลืมๆเลย โอ้ภาษาเขมรอะมุนเอเปแล้วภาษาลาวนี่มุนเอเปใช่ไหมเอาคุณลูกค้าดูเองแล้วกันโอ้เดี๋ยวนะ
จ่ายนู่นเลยเหรอครับ
จ่ายที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ได้เลยจ้าได้เลยจ้าได้เลยโอเคโอเคโอ้โห โอ้โอ้ จันนาที่ทอง ไรนำแน่จากเห็นจากไหนโอ้ยจีปองที่เป็นลมแล้ว
ข้างในก็มี
อันนี้อันนี้เห็นว่านี่โอ้ยคักขนาดคักขนาดนาทีทองว่าสันวะอันเสื้อผ้าอะไรเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมพาไปดูข้างในนะฮะเสื้อผ้าอะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
แต่นี่มีร่องอกก็มีนะ
อ่ากล้องหน้าแล้วกล้องหน้าแล้วเอออ่ะ
เสื้อ
เดี๋ยวผมจะให้ดูเสื้อผ้าอะไร
ชุดชั้นในก็มีขาย
เอาเสื้อผ้าอะไรเสื้อผ้าอะไรอ่า
รอบสิบเจ็ดปีนะครับ
อ่าอ่าคุณลูกค้านี่
ทั้งถูกทั้งประหยัด
นี่อ้าว
โอกาสชุมชน
นี่นี่เสื้อผ้าแบบนี้คุณลูกค้าแล้วก็มีชุดชั้นใน
ปี
อ๋อชุดชั้นในใช่ไหมนี่
ไปถึงแล้ว
อ๋อเหรอผมเพิ่งรู้นะนี่ผมตกใจวิ่งมาไม่ทันเลยอะไรเนาะนี่เนาะวะ
เอาไปเลยนะครับสี่เจ็ดบาทเท่านั้นไปหมดไม่มีกันหมด
โอ้ อ่ะ อ่ะช่วงนาทีทองนาทีถูกนาทีทองนาทีถูกนะ สี่สิบเจ็ดบาทใช่ไหมพี่จอย
สี่เจ็ดบาทหมดเลยครับสี่เจ็ด
สี่สิบเจ็ดบาททั้งหมดเลยทั้งหมดเลยของแบรนด์ทั้งหลายนะฮะแบรนด์มาลดราคากันโอ้โหแบรนด์อะไรกันบ้างก็ไม่รู้ทั้งเสื้อผ้าทั้งชุดชั้นในนะจ๊ะ
รอบสิบเจ็ดปี Taweekit Group ครับเอาไปเลยสี่เจ็ดบาทมอบ
โอ้โห ดูเอาดูโฆษกผมแล้วกันคุณลูกค้าโอ้โหตื่นเต้นกว่าคุณลูกค้าอีกโอ้
กางเกงขาสั้นเกงขาสี่เจ็ดบาทหมดเลย
อ่ะ อ่ะโอ้โอ้ย
ต้องใจกัน
เอาแย่งกันสนุกสนานเลยตอนนี้โอเคมีความสุขมีความสุขอ่ะมีความสุขกันทุกทุกท่านนะครับกับการลดราคาพิเศษนะครับวันนี้กับการลดราคาพิเศษอ่านะครับนะช่วงนาทีทองของ Taweekit Supercenter นะคุณลูกค้าอ่ารีบเร่งเร็วไวแล้วกันนะครับมาจุดนี้บริเวณนี้นะครับอันนี้อยู่หน้าร้านทองอ่าอยู่หน้าประชาสัมพันธ์นะครับโอ้
แล้วเรียกได้เลย
ประชาสัมพันธ์โอ้ลูกค้าไหมโอ้โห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 
วันนี้
อันนี้บรรยากาศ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 ฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีทวีกิจนะฮะเริ่มวันแรกนี้ขนาดวันแรกคุณลูกค้าโอ้โหวันแรกเลยวันแรกวันแรก วันแรกจริงๆ โอ้ โอ้โหแค่เจอจุดนี้ผมก็ไปไม่ถูกแล้วนี่นะคุณลูกค้าโอ้อะชุดทั้งหลายที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะฮะเนี่ยนะฮะสี่สิบเจ็ด บาทฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี สี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบเจ็ด ปี สี่สิบเจ็ด บาทอ่าสี่สิบเจ็ด ปี สี่สิบเจ็ด บาทอ่าคุณลูกค้า อ่าได้กี่ตัวจะได้กี่ตัว โอ้โหโอ้มีคนจองไว้แล้วโอ้คุณลูกค้าอันนี้จองแล้วจองแล้วเออ สี่สิบเจ็ด ปี สี่สิบเจ็ด บาทนะจ๊ะ มามามาอ่าสี่สิบเจ็ด ปี สี่สิบเจ็ด บาทนะจ๊ะอย่าลืมลงบิลให้เรียบร้อยเด้อ จ้ะอย่าลืมลงบิลให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
กำลังสั่งนี่
จ้ะ อ่ะ
กำลังสั่งนี่
กำลังสั่งมีกำลังสั่งมีอีกโอ้โฆษกผมตื่นเต้นมากเลยคุณลูกค้ากำลังสั่งมาอีกกำลังสั่งมาอีก <laughs> โอ้คึกคืนคึกคืนกันน่าดูเลยโอ้โห อ่าคุณลูกค้า
ที่เก็บที่เก็บหมดเลยครับ
อ่าสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ปี สี่สิบเจ็ด บาทคุณลูกค้าอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวโอ้โห
เอาไปเลยเอากี่ตัวได้นะครับ
โอ้โหหาคนถ่ายรูปก่อน
ถูกมากครับครบรอบ
เอาใครว่างๆมาถ่ายรูปให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยวะ เอออ่ะโอเคนะครับบรรยากาศในช่วงนี้นะครับกับการจัดรายการ สี่สิบเจ็ด ปี สี่สิบเจ็ด บาท ที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับกับคุณลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณด้านหน้ากันตรงนี้ก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับอันนี้ช่วงไลฟ์สดช่วงนี้ก็โอ้ สี่สิบแปด
สี่สิบเจ็ดบาท
ผู้เบิงมาทันวะ
สี่สิบเจ็ดบาท
เอาจริงๆคุณลูกค้าโอ้มาวันนี้เยอะจริงๆ
เด็กเขาจะมาสี่สิบเจ็ดบาททั่วหมดเลยหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเออ
หมดแล้ว ของโต
ทางไลฟ์สดไปด้วยต้องถ่ายรูปไปด้วยอ้าว
จะสั่งให้อีกนะครับว่าโอ้โหสุดยอด
โอ้
ครบรอบสี่สิบเจ็ดปีของ
โอ้
นะครับเราก็ขายสี่สิบเจ็ดปี
โอ้คนดูห้าสิบเอาคุณลูกค้าเชื่อเขาเลยคนดูห้าสิบโอ้อะไรเยอะขนาดนี้
ก็มีนะครับ
อ่าคุณลูกค้าอ่าโอเค
นะครับเชิญเลยครับ
ช่วงนี้ทวีกิจจัดรายการฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีทวีกิจกรุ๊ปนะครับคุณลูกค้าที่ ได้รับข่าวสารแล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับช่วงนี้ทั้งมีลด แลกแจกแถมอ่าลดก็คือลดราคากันทั้งห้างของทวีกิจเลยแต่ทั้งห้างจุดไหนที่มีการขายเราลดราคากันทั้งหมดเลยแลกก็คือแลกซื้อพัดลมในราคา สี่สิบเจ็ด บาทแลกซื้อจักรยานในราคา สี่สิบเจ็ด บาทแลกซื้อแลกซื้ออะไรอีก กระเป๋าเดินทางในราคา เก้าสิบเก้า บาทแล้วก็แลกซื้อตู้ลิ้นชักใบใหญ่ๆในราคา สี่สิบเจ็ด บาทนะครับอันนั้นวันที่สองวันที่สามคุณลูกค้าคุณลูกค้ามีเวลาเตรียมตัวอยู่หนึ่งอาทิตย์นะจ๊ะ หนึ่งอาทิตย์กับรายการ สี่สิบเจ็ด บาทนะจ๊ะหนึ่งอาทิตย์นะแล้วก็ลดแลกแจกแจกก็คือแจกซื้อครบ หนึ่งพัน บาท ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าสามารถนำไปเสร็จไปลุ้นรางวัลกันที่โปรโมชั่นบันไดเลื่อนอยู่อาคารใหม่คือ หนึ่งพัน บาทว่าจะเป็นซื้อแผนกไหนก็แล้วแต่นะครับเอาบิลมารวมกันก็ได้ หนึ่งพัน บาทแล้วไปลุ้นรางวัลกันที่บริเวณโปรโมชั่นอาคารใหม่บันไดเลื่อนคุณลูกค้ารางวัลใหญ่เยอะจริงๆดูโพสต์ก่อนหน้านี้ก็แล้วกันเนาะดูโพสต์ก่อนหน้านี้ว่าคนได้รับรางวัลใหญ่มีพัดลมมีเตารีดหม้อหุงข้าวกระเป๋าเดินทางกระเป๋ามาเวลอะไรที่เขาร่วมรายการกันเยอะจริงๆคุณลูกค้าไปลุ้นกันตรงนั้นเลยแล้วคุณลูกค้าถ้าไปตรงนั้นได้รางวัลกันทุกคนเลยมันจะเป็นรางวัลใหญ่รางวัลเล็กได้ทั้งหมดเลยขอให้มีใบเสร็จไปหาเขาที่นั่นได้ทั้งหมดทุกคนซื้อครบ หนึ่งพัน บาทจากวันนี้ถึงวันที่สามตุลาคมเก้าวันเท่านั้นคุณลูกค้าเก้าวันเท่านั้นนะฮะ ลดแลกแจกแถมแถมก็คือแถมแถมจริงๆแถมมาก
อยู่ตรงข้ามเขาต้องการมันจะเป็นข้อต้องการ
แผนกประชาสัมพันธ์ของผมแถมอย่างเดียว
เปอร์เซ็นต์
แถมเลยคุณลูกค้าเอาใบเสร็จไปยื่นแถมเอาใบเสร็จไปยื่นตรงจุดจับรางวัลถ้าคุณลูกค้าไม่ได้รางวัลเขาก็แจกของแถมให้อีกโอ้โห
แต่รายการของทูวี
เยี่ยม ฉะนั้นวันนี้และวันนี้คุณลูกค้าเรียนเชิญเลยสนุกจริงๆกับการลุ้นรางวัลกันตรงนี้ตรงนี้นาทีทองจะมีกันทุกๆวันคุณลูกค้ามีกันทุกวันนาทีทองมีทุกวันมีทุกวันเสื้อผ้าราคาถูก สี่สิบเจ็ด บาทนาทีทองมีทุกวันนาทีทองมีทุกวันย้ำเหลือเกินย้ำจริงๆนะฮะย้ำจริงอยู่หน้าร้านทองอยู่ตรงข้ามกับร้านทองไม่ใช่อยู่หน้าร้านทองตรงข้ามกันตรงข้ามกันนะครับอ่ะคุณลูกค้าช่วงไลฟ์สดในช่วงนี้เดี๋ยวไปเจอกับน้องสายรุ้ง ต่อไปนะครับ อ๋อน้องสะดุ้งบ่ายสองครึ่งน้องสะดุ้งบ่ายสองครึ่งอ่าโอเคนะอ่ะ ก็อันนี้ช่วงนาทีทองคุณลูกค้านะก็จะวุ่นวายประมาณนี้แหละก็พยายามให้คุณลูกค้ารักษาระยะห่างพยายามเต็มที่แล้วก็ให้คุณลูกค้าได้สวมหน้ากากอนามัยแต่คุณลูกค้าบางคนบอกว่าโอ้ฉีดยาสองเข็มแล้วสวมหน้ากากอนามัยพอระยะห่างเอาไว้คุยกันทีหลังนั่นไม่ใช่อย่างนั้นเถอะคุณลูกค้ารักษาระยะห่างให้ผมหน่อยเถอะขอร้อง <laughs> ขอร้องขอร้องโอเคเราจัดรักษาระยะห่างกันแล้วนะครับอ่ะขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมไลฟ์สดในวันนี้เดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปนะฮะสี่โมงครึ่งไม่ใช่สี่โมงครึ่งโทษที สิบสี่จุดสามศูนย์ น บ่ายสองครึ่งช่วงนาทีทองอีกนะครับขอกะน้องสายรุ้งเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศของโปรโมชั่นใหม่กับโปรโมชั่นบันไดเลื่อนแล้วก็โปรโมชั่น event hall กับ grand hall ฝั่งนู้นด้วยนะครับว่าบรรยากาศกับกับการจัดจ่ายกับการจับจ่ายใช้สอยของคุณลูกค้าเป็นอย่างไรกันบ้างโอ้ พูดซะอือหือ <laughs> เอาโอเคเอาลาคุณลูกค้าไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเจอกันในในไลฟ์สดช่วงต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณครับ